สวัสดีครับ วันนี้พามาดูส่วนประกอบต่างๆ และแนะนำวิธีการใช้งานเบื้องต้นของรถแม็คโคร Mini Marton นะครับ ก็ส่วนประกอบต่างๆ เริ่มจากภายนอกก่อนนะครับ จะมีบุ้งกี๋ ตัวหนีบสำหรับหนีบไม้หรือว่าใช้ยกของนะครับ ตัวนี้จะเป็น arm นี่กระบอกสูบของบุ้งกี๋นะครับ อันนี้เป็นบูม แล้วก็นี่กระบอกสูบ arm กระบอกสูบบูมนะครับ ตัวนี้เป็นกระบอกไฮดรอลิกนะครับ ภายนอกตัวรถก็จะมีใบมีดนะครับ มีล้อแท็กยาง ล้อแท็กยางนี้ช่วยในการแบบว่าวิ่งในอาคารอะไรอย่างนี้จะไม่มีรอยนะครับ มาส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้มีแผ่นถ่วงน้ำหนักแล้วก็ท่อไอเสียนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนเรื่องของการใช้งานเบื้องต้นกันนะครับ ลำดับแรกนะครับ เมื่อขึ้นรถมาแล้วทำการเปิดระบบ safety จากนั้นมาที่คันเร่งนะครับ แล้วก็ หมุนสตาร์ทได้เลยครับ นี่เป็นปุ่มสำหรับเปิดปิดไฟไฟหน้านะครับ เมื่อเราติดเครื่องแล้วนะครับ อยากลองขับไปด้านหน้า เราใช้สองแขนล่างนี้ครับ เคลื่อนไปพร้อมกันเลย รถก็จะไปด้านหน้านะครับ หากเราอยากถอยหลัง เราก็ดึงกลับ หากเราอยากเลี้ยวซ้าย เราก็เลื่อนแขนด้านขวานะครับไอตัวนี้จะเป็นตัวบังคับมอเตอร์ตัวเดิน ของล้อแท็กเรานะครับ ถ้าเราอยากจะเลี้ยวขวาเราก็เลื่อนตัวนี้นะครับ ฝั่งซ้าย ส่วนแขนสองข้าง แขนซ้ายนะครับ จะเป็นตัวควบคุม arm ถ้าเราผลักมาด้านซ้าย ตัวรถก็จะหมุนมาด้านซ้ายนะครับ ด้านขวา ส่วนแขนขวานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวคุม แขนบูมของเรานะครับ สามารถเอาขึ้นเอาลงได้ ถ้าเราเลื่อนซ้ายขวาก็จะเป็นการบังคับบุ้งกี๋นะครับ ในการตัก หลักๆก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วก็จะมีในส่วนของใบมีดนะครับ ใบมีดเราจะใช้เป็นอันกลาง สามารถเอาขึ้นเอาลงได้ครับ ใช้สำหรับปรับหน้าดิน หรือเกลี่ยพื้นนะครับ หากเราจะปิดเครื่องหรือดับเครื่องนะครับ ลำดับแรกทำการลดคันเร่งลงมา จากนั้น ปิดสวิตช์ได้เลยครับ แล้วก็ปิด safety เพียงเท่านี้ครับ รถแมคโคร Mini Marton ใช้ง่ายมากครับ ขอบคุณครับ